มีใครคิดเหมือนผมไหม UA แล้วใส่เข้าไปเลยเฮ้ยมือเฮ้ยเอา อันนี้ของจริงนะตะกี้ผมหยอกเล่นนะเมื่อกี้แบบเป็นมุกฮาๆเฉยแต่อันเนี้ยของจริงผมว่ามังกรมีนะคนตีอยู่เดี๋ยวเราไปฆ่าตรงมังกรเลย เนี่ยเอ้ยเอานี่ไงเอ้ย hack map นี้ซัดเข้าไปเลยเอ้าเฮียไม่โดนเอ้าต่อยไม่โดนเอ้าเฮียอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยเกมแม่งกากจัด สวัสดีครับผม ryu327 นะครับวันนี้ผมจะเล่นตัวละครของ raz แต่วันนี้เราจะมาในตำแหน่งของโรมมิ่งครับเป็น raz โรมมิ่งครับเรามาดูกันครับว่า step การออกของ step การเดินเกมการเลือก item ต่างๆในเกมเนี่ยการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทำยังไงกันบ้างครับเรามาดูกันในตานี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับการเล่นโรมมิ่งผมจะเลือกขึ้นมาทำเลนบนครับหรือว่าเป็นเลนที่ offlane นะครับเพราะฝั่งตรงข้ามอาจจะประมาทเดินเข้าพุ่มมาแล้วเราจะเก็บตายได้1ตัวครับ แต่ตานี้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ประมาทนะครับเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ แล้วก็ต่อเลือดฝั่งตรงข้ามไปและช่วยเพื่อนครับในการเก็บ object ตัวเล็กตัวน้อยครับอย่างเช่นปูครับ พอฝั่งตรงข้ามเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาจะรีบขึ้นมาช่วยที่เลนบนครับนั่นจะเป็นทางที่ดีสำหรับเราในการตอดเลือดฝั่งตรงข้ามการเล่น team fight เล็กๆซึ่ง raz เนี่ยต้นเกมจะชอบมากๆครับในการ ต่อยในการแบบ ยับยับแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยครับ หลังจากที่เราต่อยฝั่งตรงข้ามเลือด low กันบ้างแล้วเนี่ยเราพยายามหาเวทป่าครับ ว่าตัวของนาคอสเองป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจบที่เลนบนในตานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ที่ฝั่งเลนฝั่งทางบนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเข้าไปเล่นในป่าเลยครับ เป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามฟาร์มช้าลงด้วยเงินน้อยลงด้วยและป่าเราเนี่ยจะจบเลนไวกว่าทำให้ไป gank เลนต่างๆได้ง่ายกว่าและตอน2นาทีเนี่ยถ้าป่าไปเล่นถูกเลนแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเลือด low ได้เรามีโอกาสที่จะได้มังกรง่ายมากครับ อันนี้คือ macro การเล่นก่อน2นาทีครับเราพยายามที่จะต่อยหรือพยายามที่ทำให้ตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจ็บนะครับ และตอนนั้นเนี่ยพอ2นาทีแล้วเขาวับกลับบ้านเนี่ย เราจะมีโอกาสได้คุมของตัวมังกรครับแต่อันนี้ทางไบรอนของเราตายครับและตัวเราก็เลือดโลด้วยเราอาจจะต้องกลับบ้านซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะได้มังกรตัวแรกไปครับ ทางเรานะครับก็ต้องรีบไปในที่จุดเกิดเหตุให้ไวที่สุดครับนั่นคือตรงมังกรครับเราจะรีบวิ่งไปอันนี้เป็นตูเลนที่เคลียร์กลางนะครับเราก็มายืนคุมเพื่อนดูเพื่อนนะ พยายามตอดฝั่งตรงข้ามไม่ให้เข้ามาในระยะที่เราต้องการครับ อันนี้เราต้องการโซนฝั่งมังกรครับเราพยายามไล่ทุกตัวที่พยายามจะมองหน้าเรานะ อันนี้จะเป็นเยน่าโรมมิ่งครับเขาเข้ามาลึกแล้วก็ต่อยทำซีซีให้เพื่อนทำ damage ให้เพื่อนจนเพื่อนเนี่ยสามารถปิด damage จาก ulti ได้ครับ ตัวเรานะครับจะเป็นโรมมิ่งที่นำไปเล่นกับฝั่งทางของไอเลน carry ไม่ค่อยเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นการเลือกทำของเราในตานี้ ในต้นเกมเนี่ยเราจะเลือกมาทำของตัว offlane ครับ เนื่องด้วยตานี้เนี่ย carry เราเป็นเฟนิกซึ่งตัวของเฟนิกเองเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเลี้ยงครับ เพราะเขามี skill การดูแลตัวเองที่เก่งครับ และเจอกับอีลินครับ ซึ่งอีลินเป็นตัวที่กดเลนเฟนิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมจึงเลือกที่จะมาทำฝั่ง offlane ซึ่งอาจจะมีประโยชน์กว่านะครับ พอหลังช่วง 4 นาทีไปเนี่ย ทาง offlane เราจะได้ป้อมง่ายกว่าครับ สำหรับการเล่น raz roam เนี่ยดียังไงครับ 1 คือเรื่องของอิสระในการเดินครับ raz เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะ ด้วยที่ความที่เรามีอิสระในการเดินเนี่ย เราสามารถไปทำเลนข้างก็ได้ครับ ข้างไหนก็ได้ที่เราคิดว่า จะทำให้ทีมเราได้เปรียบนะครับ เราสามารถเดินไป gank เลน offlane ได้ เราสามารถเดินไป gank เลน carry เราสามารถเดินไปมุดป่าหรือไปไหนก็ได้ ซึ่งตัวของ raz เองเนี่ยเป็นตัวที่ดักพุ่มโหดมากครับ แต่พอมาเล่น roaming damage อาจจะ drop ไปหน่อย แต่เรายังสามารถที่จะผลักมาหาเพื่อนได้นะครับทำให้เพื่อนเราสามารถเก็บ score kill ได้อย่างง่ายดายครับ ตอนนี้ผมเห็น map แล้วดูจาก map ผมก็เลยเลือกที่จะลงมาทำเลนล่างครับ เนื่องจากว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเดินลงมาเนี่ย เราสามารถดักที่จะ kill ฝั่งตรงข้ามได้ และนี่ก็จะเป็นช่วงเวลา 4 นาทีพอดีด้วย ตอนนี้อีลินกดแข็งครับ ผมเลือกที่จะไม่เข้าต่อ แต่ว่าอันนี้เป็นการไม่ได้คุยกันของทีมครับ ถ้าผมจะเห็นเพื่อนจะเล่นเนี่ย จริงๆ ผมแทงป้อมให้เพื่อนได้สัก 2-3 ที แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตที่พลาดของเราไป เยน่าครับ เรายืนหลบปลาย skill แต่เยน่า flick เข้ามาแล้วเราสวนกลับเข้าไปครับ ได้มา1 kill ครับ และตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาหลัง 4 นาทีแล้ว เรามีโอกาสที่จะได้ป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างสูงครับ ตอนนี้เลือดเรา low มาก เราก็ขอกลับบ้านก่อนครับ และได้ป้อมล่างมาในที่สุด หลังจากนี้ในการเล่นโรมมิ่งเราจะไม่ลงไปเลนล่างครับ เนื่องจากว่าเราจะไปช่วยเพื่อนในการเคลียร์ wave เท่านั้นครับ ตอนนี้ให้เรายืนอยู่ที่ตรงกลางครับเป็นหลัก เพราะว่าในการตอดฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะขึ้นป้อม หรือว่าการที่จะหา map หา vision ให้เพื่อนครับ การยืนคุมแถวๆนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมครับ อันนี้ผมเข้าลึกไปครับ ก็ulti ออกมาหนีออกมา แล้วผมไม่เห็นว่าจะมีตัวของเยน่ามาดักครับ ซึ่งเยน่าก็เก็บผมไปได้ในช็อตนี้ครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่พลาดของผมที่เดินเข้าไปลึกจนเกินไปครับ หรือเรียกว่าแหลมนั่นเอง เปิดมาโกโจแล้วเก็บไป1ตัวครับ ตอนนี้มี creep บนที่จะเข้าป้อม ซึ่งฉีเลือดน้อยด้วยครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ป้อมบนหรือไม่ครับ อันนี้เราก็ยืนคุมไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่ง ขึ้นไปหาข้างบนครับ แล้วไปช่วย แล้วตอนนี้เราเจอเยน่าเราใส่มันก่อน อันนี้ผมยังไม่ flick นะครับ เพราะผมคิดว่า damage เยน่าเนี่ยไม่น่าพอที่จะปิดผมครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ flicker ออกมาครับ จะเห็นนะว่าตอนนี้เกมเรานำอยู่นะครับ โดยการที่เราได้ป้อมกลางมาอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งสร้างความได้เปรียบให้กับทีมเราเป็นอย่างมาก ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า Raz roam เนี่ยเป็นตัวที่คุณต้องเดินต้นเกมให้ดีครับ ถ้าคุณเดินต้นเกมไม่ดีและทีมเสียเปรียบเนี่ย ผมว่ายากนะสำหรับการเล่น raz โรมมิ่งอาจจะมีช็อตปาฏิหาริย์ให้เห็นยาก เนื่องจากว่าการเล่นโรมมิ่งเองเนี่ยเราไม่ใช่เป็น raz damage และเราไม่สามารถที่จะ flicker เข้าไปปิด damage ใส่ตัวบางได้ในชุดเดียวครับ อันนี้ก็เราต้องเลือกเล่นกับเพื่อนครับ raz โรมมิ่งจะต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้นครับ ส่วนตัวของ raz เลนกลางเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นคนเดียวได้เนื่องจากเรามี damage พอที่จะ ulti flicker ปิดตัวบางได้ในชุดเดียวครับ อันนี้เรา skill 1 flicker แล้วตอนแรกเราระยะไม่ถึงครับ ถ้าเราไปอยู่ข้างหลังเนี่ยเรากะจะผลักกลับมาให้เพื่อนครับ แต่เนื่องด้วยมันไม่ทันแล้วจริงๆ ผมก็เลยตัดสินใจผลักมันออกไปครับ ซึ่งเป็นการเล่นที่ผิดพลาดของผมครับ อันนี้ก็ถ่ายกลับมาไม่ทันครับ ก็ชี้หนีไปได้ครับ ตอนนี้มีการนวลเกิดขึ้นครับ ผมเลือกที่ไถกลับมาให้เพื่อนครับ และปิดสกอร์ไปได้ครับ แต่ตอนนี้ใน map เหมือนจะเห็นตัวของ นาคอสครับ แยกดันเลนข้าง ผมรีบมาไล่นาคอสครับ เพื่อนาคอสจะมาเล่นประมาทกับเราครับ แล้วเราสามารถ skill passive ต่อยกลับมาให้เพื่อนได้นะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เขาจะให้นาคอสเนี่ยขึ้นมาแยกดันที่เลนบน ส่วนเยน่าเนี่ยจะลงไปแยกดันที่เลนล่าง แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีใครหายไปจาก map ครับ ผมได้กลิ่นอะไรแปลกๆ ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งมาดูตรงมังกรนะว่ามีใครตีอยู่หรือเปล่า และปรากฏว่ามีจริงๆครับ ตัวนั้นคืออีลินครับ แล้วผมต่อยไม่โดนเลยครับ และซัดเข้าไปครับ ซัดเข้าไปครับ และโอ้โห ได้ kill มาครับ เป็นตัวของอีลินที่แอบมาเก็บมังกรคนเดียวครับ สำหรับใครที่ต้องการไอเทมของตัว raz โรมมิ่งเนี่ย ผมจะแนะนำว่าส่วนอันนี้เอาส่วนตัวผมนะ เราจะขึ้น roam เหลืองหรือ roam สีสายรุ้งเนี่ย เราเลือกได้เลยครับ แต่ผมก็ชอบทั้งสองแบบนะ ต้องดูแต่ละเกม แต่ตอนนี้ผมเลือกออกเป็นสีเหลืองครับ และตัวของไอเทมเนี่ยที่ผมอยากให้มีหรือว่าผมอยากออกเนี่ย คือตัวของอาโกนี่ครับ จะเป็นไอเทม damage ชิ้นเดียวก็ได้ หรือจะกี่ชิ้นก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าควรจะมีอาโกนี่ครับ เนื่องจากมันช่วยในการสร้าง damage แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีลด cooldown ด้วย ผมว่าผมชอบเล่นนะ ตัวของ raz ที่ออกอาโกนี่ครับ ในการต่อยเผาศัตรู บวกกับเรามีรากไม้เนี่ยมันเป็น damage เผานิดนึงอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเราเนี่ย damage ไม่หายนะครับ ในการออกมาเล่นโรมมิ่ง แต่ถ้าเราไปออกแท้งล้วนเลยเนี่ย ผมคิดว่า damage เราแอบ drop ลงไปนิดนึงครับ หรือว่าถ้าไปเล่น damage ล้วนเนี่ย ผมมองว่าประโยชน์ที่ทำให้กับทีมเนี่ยมันไม่ค่อยมีมากนะครับ เนื่องจากตัวเราจะบางเกินไป สร้าง CC ให้เพื่อนไม่ค่อยได้ครับ เพราะกว่าเราจะเข้าไปงัดฝั่งตรงข้ามไถออกมาเนี่ย เลือดเราอาจจะหมดก่อนแล้ว ต่างจากการเล่นเลนกลางครับ อันนี้ขอนวลก่อนครับ นวลก่อนครับ แล้วนัวกันต่อครับ แล้ว flicker เข้าไปครับโอ้ไม่โดนเสียดายจริงๆครับ เรามาอธิบายกันต่อครับ ในการเล่นตัวของเลนกลางเนี่ย เราจะออกตัว damage ล้วน ซึ่งพอเราเล่น damage ล้วนเนี่ย เราไม่ต้องการ CC ผลักกลับมาให้เพื่อนครับ เพราะเราสามารถปิด damage ได้เองคนเดียว แต่พอมาเล่นตัวของโรมมิ่งเนี่ย การทำแบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมเลยแนะนำว่าให้ออกตัวของแท้งมาตามสถานการณ์เกมครับ ว่าจะเจอตัวของ damage เวท เจอ damage กายภาพ แล้วเราต้องยืนรับมันให้ได้ครับ พอเรายืนรับ damage ตรงนั้นได้ เราจะสามารถที่จะ flicker และไถกลับมาให้เพื่อนปิด damage ได้ครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับทีมครับ ในการเล่น raz โรมมิ่งครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างตึงจริงๆครับ ตอนนี้มาถึง 14 นาทีแล้ว ตอนนี้เพื่อนปล่อย Dark Slayer ที่เลนบน ผมไล่เช็คพุ่มให้หมดเลยครับ ว่ามีใครแอบอยู่ในพุ่มหรือเปล่า และตอนนี้เรายืนคุม creep นะครับ เพราะว่าพอมันม่วงเข้าป้อมเราเนี่ย หรือตัว Vanguard เข้ามา หรือหนอนตัวใหญ่เนี่ยเดินเข้าป้อมมา เราจะสามารถได้ป้อมแบบง่ายๆครับ ถ้าไม่มีใครเคลียร์นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเคลียร์ไม่หมดนะครับ เราก็ได้ชัวร์ๆครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ได้ป้อมง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องอะไรเยอะ ขอแค่เราคุม creep ให้ได้ เราเปิดตำแหน่งศัตรูให้หมดครับ ในการเล่นโรมมิ่งครับ เนื่องจาก damage เราไม่พอ เราพยายามต่อยไกลๆไปครับ เพื่อใช้ตัวของอาโกนี่นะครับ เราต่อยสร้าง damage ไปเรื่อยๆครับ ต่อยต่อยไปเรื่อยๆ เราจะไม่ flicker เข้าไปเก็บตัวบางนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ย damage ไม่พอ ถ้าเล่นเลนกลางเนี่ยผมอาจจะ ulti flicker เข้าไปแล้วครับ แต่เนื่องจากเราเล่นตัวของโรมมิ่งนะครับ เรา damage ไม่พอแน่นอน ตอนนี้ Dark Slayer หรือ God Slayer ได้เกิดขึ้นแล้ว ผมก็ต้องการหนีสุดชีวิตครับ แล้วเรา ulti แล้ว flicker ข้ามกำแพงมาครับ ตอนนี้นะครับเราจะรอดหรือไม่ครับ โอ้มีนาคอสเข้ามา แต่ว่านาคอสยัง skill ไม่หมดครับ แล้วพุ่งมาเก็บผมได้ครับ ลิ้นอาจจะพันเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวทางทีมเราเนี่ยเก็บตัวของ God Slayer มาได้ทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นจากการเก็บ God Slayer นะครับ อันนี้เยน่าเหมือนจะเข้ามาลึกนิดนึงครับ ผมเปิดตาไล่แล้วกลัวมันสวนครับ เลยดึงระยะออกมานิดนึง โอ้ผมโดนปาดไปเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ และทางของตูเลนตายง่ายมากครับ โดยโดนตัวของยูเอะเก็บไปครับ skill โดนเข้าอย่างจังครับ อันนี้ต่อยไปเจออูอยู่ข้างหน้าผมเลยครับ ผมเลือกที่จะถอยกลับมากันบ้านก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ทีมเราเนี่ยเหลือเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น โดยที่ฝั่งตรงข้ามยังเหลือครบกัน 5 คนครับ พอ late game นะครับ เราจะผันตัวเองเป็นโรมมิ่ง 100%ครับ โดยการเราจะ skill อยู่ในระยะไกลครับ และรอฝั่งตรงข้ามเข้ามาล้วงตัวสำคัญอย่าง carry เนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาถึงตัว carry เมื่อไหร่ครับ เราจะเข้ามาดูแลไม่ให้มันเข้ามาถึงครับ และไม่สามารถปิด damage กับเพื่อนเราได้ อันนี้คือหน้าที่หลักของเราครับ ส่วนหน้าที่รองของเราก็จะเป็นเหมือนการเล่น mid lane ครับ คือต่อยตัวบางๆ เข้าไปเก็บปิดสกอร์ครับ แต่เนื่องด้วยเราเป็นโรมมิ่งนะ หน้าที่หลักของเราก็คือการดูแล carry ครับ เนี่ย เราอยากให้ carry เราตาย ใช่เพื่อนเราเล่นเราทำจังหวะให้เพื่อนประมาณนี้ครับ ในการเล่นตัวของ raz โรมมิ่งนะ พอฝั่งตรงข้ามตายถึง2ตัวเนี่ยเราเลือกที่จะขึ้นมาทำเลนครับขึ้นมาทำ wave creep ครับ ในช่วง late game wave creep สำคัญมากนะผมแนะนำว่าใครที่อยากเล่นเก่งขึ้นหรือใครที่ยังเล่น RoV ยัง rank ไม่ขึ้นเนี่ยส่วนมากนะครับจะความผิดพลาดมาจากการทำ wave ครับ อันนี้จริงๆโรมมิ่งไม่ควรมาทำคนเดียวนะแต่ว่าไม่มีเพื่อนคนไหนอยู่ครับถ้าเราปล่อยไปเนี่ยป้อมเราแตกแน่นอนแล้วก็เลยมาดวลกับเยน่าครับ 1-1แล้วผมเก็บเยน่าไปได้ครับทำไมผมถึงเลือกขึ้นมาทำเลนบนครับหนึ่งคือป้องกันไม่ให้ป้อมเราแตกครับเพื่อนเราเนี่ยไม่มีใครที่จะอยู่ใกล้ในการเอ๊ะผมทำอะไรวะจะช่างมันเราฝ่ายข้ามเรามาพูดกันต่อดีกว่าผมเลือกที่จะมาทำเพราะว่า อีกไม่นานเนี่ย God Slayer จะขึ้นแล้วนะครับซึ่งตัว wave creep เนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญมากในการทำ wave ฝั่งตรงข้าม Dark Slayer เกิดเนี่ยหรือ God Slayer ขึ้นเนี่ย โอ้โหมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับแต่ว่าใน rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ซะทีเดียวครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมานานมากผมบอกเลยว่านานมากนะนี่14นาทีแล้วผมรู้สึกว่าคนดูอยู่กับผมนานมากจริงๆครับใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปยังไม่จบครับเรามาเข้าสู่ช่วงความสนุกกันต่อครับใน God Slayer ตัวที่2ครับ ตอนนี้เราได้ God Slayer แล้วผมเลือกที่จะเข้ามาปิดตัวของ UA ไปครับซึ่งเป็นตัวกันบ้านที่ดีมากๆสำหรับฝั่งตรงข้ามแต่พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี UA แล้วอาจจะกันบ้านยากนิดนึงครับและทีมตรงข้ามเข้ามาครับและตายกันหมดครับอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราไบรอนครับอยู่ตรงเลนข้างดวลกับเยน่าครับโอ้โหและเก็บไป5ตัวครับเก็บเอสไปในนาทีที่21นะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาจบบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้คือจบเกมจริงๆแล้ว สำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นตัวอะไรหรืออยากได้เทคนิคตัวอะไรอยากดูการเดิน เกมของตัวอะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะบอกผมได้ และผมลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ